กดเลยจ้า โอ้ดูเงินสิ ดูเงินสิครับทุกคน โอ้รวยแล้วจ้ารวยแล้วจ้ารวยแล้วจ้า ดูเครื่องปั๊มเงินนี้สิ ว้าว ใครจะรวยขนาดนี้ <laughs> มีใครที่รวยกว่านี้หรือเปล่า ไหนคอมเมนต์มา คอมเมนต์มา
มาแล้วลูกจ้าชุดกกวาที่หนูอยากได้ชุดกกวาที่หนูอยากใส่กกวาก็ไม่ซื้อนี่ดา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 
ให้ทุกคน ฉันคือเจนโน่ the Hacker เฮ้ย ใช่หรือเปล่า แล้วเราถืออะไรอยู่นะ เฮ้ นี่มัน GT 200 หรือเปล่า และทุกคนสังเกตดูข้างหลังสิ เฮ้ ตึกนี้เรียกว่าศาลากลางสินะ ศาลากลางมาทำอะไรใน Brookhaven เราต้องไปหาคำตอบกัน เดี๋ยวนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปสนุกกับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ The Hacker ด้วยนะจ๊ะ ความลับแรกที่เราจะเจอในศาลากลางแห่งนี้นะครับ พอเข้ามาปุ๊บมันก็มีหลายห้องและไม่มี2ชั้นด้วย เริ่มจากห้องแรกเลย นี่คือสถานที่ที่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ นี่คนนี้เขาจะสมัครเป็นผู้ว่าของเมืองนี้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่เอาสิ นาทีนี้ต้องเป็นเจนนี่สิ เฮ้ย เจนนี่ the Hacker <laughs> ทุกคนใครเลือกแฮกเกอร์เจนโน่เนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ลงคะแนนเสียงได้นะฮะ ทุกคนดูสังเกตดูป้ายตรงนี้ โปรแกรมสอนขับรถนั่นเองนะฮะ ซึ่งรถที่ปรากฏในภาพนั้นก็คือรถที่เราขับมานั่นเอง รถคันนี้ ทุกคนเห็นไหม มันคือรถที่เขาออกแบบให้คนฝึกขับรถนะครับ และเมื่อฝึกขับรถเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะได้ใบขับขี่จากโต๊ะนี้ และมันก็จะออกมาเป็นบัตรนี้นั่นเอง ทุกคนดูสิ นี่คือใบขับขี่ของเรานะ ใครที่ขับรถใน Brookhaven ต่อไปก็ต้องมีใบขับขี่ด้วย <laughs> ทุกคนรู้ไว้ซะด้วยนะ ทุกคนก่อนไปก็อย่าลืมเลือกคุณเจโน่ the Hacker เป็นผู้ว่าของเมือง Brookhaven ด้วย ไปละ เฮ้ย ห้องนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ นี่คือท่อประปานะครับ ที่เปิดน้ำให้เมือง Brookhaven เฮ้ย นี่ปิดหรือเปิด ตอนนี้เปิดอยู่ ปิดซะ <laughs> ปิดน้ำทั้งเมืองจ้า เราไม่ให้น้ำใช้ ปิดให้หมด ปิด วันนี้คือปิดอยู่แล้วนี่ ปิดให้หมดเลย <laughs> แฮกเกอร์เข้ามาในเมืองแล้วทุกคน เมืองนี้ต่อไปก็จะวุ่นวายเฮ้ย เดี๋ยว โอ้ นี่คือสถานีไฟฟ้า ว้าว ปิดไฟให้หมดค่ะ <laughs> แฮกเกอร์มาป่วนทั้งเมือง ใครที่ต้องการไฟก็ต้องมาขอแฮกเกอร์นะครับ นี่คือบ้านของแฮกเกอร์เรายึดเมืองนี้ซะแล้ว ดูสิ มาแป๊บเดียวเอง นี่เรามีอุปกรณ์พิเศษด้วย เราจะยังไม่เฉลยว่าอุปกรณ์นี้เอาไว้ทำอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ห้องนี้เขียนว่ากิจกรรมที่ผิดปกติ จริงเหรอ มันมีอะไรที่ผิดปกติอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย มันคือควันอะไร ยาพิษหรือเปล่าฮะคืออะไรไม่รู้แล้วเราก็จะเจออุปกรณ์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนี่คือห้องทำงานของแฮกเกอร์หรือเปล่านะ โอ้ นี่คือป้ายของผู้ลี้ภัยนั่นเองเฮ้ยเราไม่ใช่เป็นผู้ลี้ภัยเฮ้ย เราเป็นผู้ลี้ภัยก็ได้เราอยากเป็นทุกอย่างในเมืองนี้ <laughs> เพราะเราคือแฮกเกอร์ <laughs> น่าสนใจเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่คือเราผู้ร้ายที่เมือง Brookhaven ต้องการหรือเปล่าเฮ้ยไอ้นี่มัน ตัวเราเองหรือเปล่าเนี่ยคุ้นๆนะทุกคนจำได้ไหมที่เราเคยแต่งตัวแบบนี้โอ้ my god แต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีใครรู้ว่าคนนี้ก็คือคนที่อยู่ในป้ายนั้น <laughs> คือสัจจะจริงๆมีตู้เซฟด้วยสินะเฮ้ย ตังฟรีจ้ะ นี่แสดงว่าเรายึดตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมดีจังเลยอ๋อ ข้างหลังตรงนี้นะห้องสอบสวนใช่ไหม โอ้เราสามารถแต่งตัวปลอมตัวได้หรือเปล่า นี่ไง นี่คือที่ทำงานของเราสินะ Jenna the Hacker เอาละฮะเราคือผู้ว่าของเมือง Brookhaven ในเมืองนี้ใครจะเข้าออกเมืองนี้ต้องขออนุญาตนี่คือความลับสุดยอดที่พวกคุณจะได้เห็นเป็นครั้งแรกเอาละทุกคนกดไลค์ยังกดแชร์ยังและกดติดตามหรือยังกดยังกดยังถ้ากดแล้วก็มาเราจะมาดูความลับสุดยอดแห่งใหม่ในเมือง Brookhaven กันเราจะปิดไฟด้วยนะเราจะปิดไฟด้วย <laughs> พอเราเข้ามาตรงนี้นะครับลองหันไปทางซ้ายเฮ้ยมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้อ่ะ กดสิ เฮ้ย ทุกคนเห็นหรือเปล่าทุกคนเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้อะไรเปิดตรงเนี้ยชวบนั่นไง เฮ้ย นี่คือห้องลับสุดยอด โอ้ถ้าเราไม่ได้เป็นแฮกเกอร์เราก็ไม่ได้เข้ามาในห้องนี้สิอ๋อ อุปกรณ์ข้างหลังนั้นคืออุปกรณ์ที่แฮกเกอร์ชอบที่สุดเฮ้ยทุกคนนี่ก็คือเครื่องปั๊มเงินนั่นเองเฮ้ยเราไม่ต้องไปปล้นแล้วทุกคนเราสามารถปั๊มเงินตรงนี้ได้บ้าไปแล้วโอ้ my god บ้าไปแล้วเราคือคนที่รวยที่สุดในโลกเราคือคนที่รวยที่ไม่ใช่สวยดิเราคือคนที่รวยที่สุดในโลกสิแหมไม่ใช่สวยที่สุด กดเลยจ้าโอ้ดูเงินสิดูเงินสิครับทุกคนโอ้รวยแล้วจ้ารวยแล้วจ้ารวยแล้วจ้าดูเครื่องปั๊มเงินนี้สิว้าวใครจะรวยขนาดนี้ <laughs> มีใครที่รวยกว่านี้หรือเปล่าไหนคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
มาแล้วลูกจ้าชุดกกวาที่หนูอยากได้ชุดกกวาที่หนูอยากใส่กกวาก็ไม่ซื้อนี่ดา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 
ทุกคนเป็นไงบ้างสุดยอดปะล่ะนี่ไงโอ้โหเงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้น ยังว่าไปนะ แล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรในเกมนี้ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรให้ทำเนอะนี่คือความลับสุดยอดในคลิปนี้นะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะมาหลอน The Series กัน ด้วยการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ เราจะมาสอนให้ละเอียดว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไร ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ Gino the Hacker ด้วยนะฮะ เราจะไปแฮ็กโทรศัพท์ของพวกนาย แล้วเราจะบังคับให้พวกนายอ่ะกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง EveTim Gaming ให้ได้ <laughs> ใครที่ไม่อยากโดนก็รีบกดซะ ตอนนี้ ไปแล้ว